เปิดภาพแม่แท้ๆ หนุ่ม กรรชัย สำเนาถูกต้องตั้งแต่ย่าถึงหลาน ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับ สิบสอง สิงหาคม วันแม่แห่งชาติ ปีนี้หลายคนก็แห่แสดงความรักผ่านโซเชียลมีเดียกันจำนวนมาก เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดรุนแรง ทำให้ไม่สามารถกลับบ้านไปหาคนที่เรารักได้ เช่นเดียวกับนักแสดงพิธีกรหนุ่ม กรรชัย ที่ล่าสุดได้เผยภาพคุณแม่แท้ๆของเจ้าตัว ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน พร้อมระบุข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าสวัสดีวันแม่นะครับ คิดถึงนะครับแม่ ด้านแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันสนั่น สำเนาถูกต้องตั้งแต่ย่ามาถึงหลานสาวมายูเลยนะเนี่ย